หลังจากหนังรักแห่งสยามเสร็จเนี่ยก็คือได้ทำหนังสั้นหนังอะไรทั่วๆเรื่อยๆไป แล้วมันมีอย่างหนึ่งคือตอนนี้เราอายุ 30 ละถ้าทั่วๆไปในชีวิตการทำงานเขาก็คงเรียกว่าเป็นแบบเหมือนครึ่งชีวิตละเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวเยอะที่เราอยากจะเล่า โดยปกติจะชอบเขียนบันทึก เขียนอะไรแบบเรื่องของคนนั้นคนนี้ที่เราเจอมาในชีวิตเอาไว้ มันคือบทบันทึกที่เราจดจำเราพูดถึงผู้คนเหตุการณ์สถานที่ที่เราจดจำได้ในชีวิตเรามันที่เราไม่ลืม เราว่าทุกคนน่ะมีประสบการณ์ร่วมในสิ่งต่างๆที่เราได้เจอมาเหมือนกัน เราพูดถึงความรัก เราพูดถึงการสูญเสียความพลัดพราก ความฝันความหวังที่มันแบบแตกพังอะไรเงี้ย เราทุกคนต่างเคยเจอแล้วเราก็แบบเหมือน เคยมีประสบการณ์ที่ค่อยๆเก็บเศษ ที่มันแบบแตกร้าวต่างๆ พยายามต่อกันใหม่ ให้มันเป็นความหวังครั้งใหม่และดำเนินชีวิตต่อไป ทุกคนต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาทั้งนั้น เช่นกันนี่คือแบบส่วนของเหตุการณ์ในชีวิตที่เราคิดว่ามัน relate กับผู้คน บ้านที่2เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กมัธยม2คน คนหนึ่งอยู่ม.6 ที่กำลังจะจบ อีกคนอยู่ม.3 ที่กำลังจะจบการศึกษาเหมือนกัน คือทุกคู่มีสถานะที่จะต้องจากโรงเรียนนี้ไปเหมือนกัน ไอ้ม.6 มาถ่ายรูปโรงเรียนตอนกลางคืนเพื่อเอาไปทำหนังสือรุ่น อีกคนหนึ่งเป็นนักบาสที่ อยู่เด็กม.3 ที่แบบย้ายโรงเรียนมาตลอด แล้วก็แบบ เนี่ยจบม.3 ก็ต้องย้ายไปเรียนที่กรุงเทพอีก อะไรอย่างนั้น แล้วก็มาเจอกัน แล้วก็ทั้งคู่ก็เดินถ่ายรูปไปที่โรงเรียนต่าง แล้วก็คุยกัน เราพูดถึงเด็กอะ่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราแบบ เรารู้สึกว่าอนาคตทุกอย่างมันสดใส มันมีอะไรข้างหน้ารอเราอยู่ ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันพูดถึงแบบว่าช่วงชีวิตหนึ่งที่เราต้องจากชีวิต มัธยมอะไปสู่อีกแบบหนึ่งทั้งม.ต้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ย เราเลือกคนที่มีการแสดงที่เป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็มีเสน่ห์ที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ ซึ่งน้องทั้งสองคนเนี่ยกว่าจะผ่านการแคสเข้ามา และหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากเด็กสองคนที่พูดกันในโรงเรียน ย้ำว่าทั้งเรื่องจริงๆดังนั้นถ้าเกิดแบบว่าเล่นไม่ดีเนี่ยคือเอาไม่อยู่เพราะมันต้องเอาตัวตนไปเป็นคนคนนั้นจริงๆ แล้วเหมือนพูดเรื่องของตัวเอง มันใช้เวลาทำงานด้วยกันค่อนข้างนานกว่าจะได้ออกมาอย่างขนาดนี้สมัยก้อมเป็นภาษาเหนือแปลว่าแบบ short note อะเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าพี่ต่ายเล่นเป็นบัวจันทร์เป็นแบบว่าแม่ม่ายสามีตายโดยเป็นโรค มะเร็งในกล่องเสียงแล้วเขาต้องผ่าเอากล่องเสียงออกดังนั้นช่วงเวลา2 ปีก่อนที่ผัวจะตายเนี่ยสื่อสารกันด้วยการเขียนเขียนส่งเขียนถามตอบถามตอบกันเลยกลายว่าพอผัวตายไปแล้วเนี่ย ไอ้จดหมายมันก็ยังกองอยู่เต็มบ้านเลย เธอก็มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความทรงจำที่เหลืออยู่เอามันเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนี้จะต้องอยู่ระหว่างทางเลือก ในชีวิตที่ว่า มีชีวิตอยู่ ต่อไปเดินต่อไปข้างหน้า กับ การที่ จมอยู่กับอดีตคอยฝันถึงคนรักครั้งแล้วครั้งเล่า คือเหมือนกับว่ายังตัดไม่ขาดอะแต่ในการตัดไม่ขาดก็มีความสุขของนางอยู่เพราะนางก็จะรู้สึกว่าแบบ คนรักอะยังไม่ไปไหนพี่ต่ายเคยร่วมงานกับเราตอนหนังเรื่อง12ซึ่งเป็นภาคก่อนหน้า13เกมสยองแล้วก็มีโอกาสก็จะหาหนังแล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้มันได้ทำงานกันแบบเต็มๆก็เก่งประทับใจทุกครั้งที่การแสดงอ่ะเราก็จะแบบว่าเห็นการแสดงดีๆดูหนังเรื่องนี้ดูการแสดงก็คุ้มแล้วนะ <laughs> งานแต่งเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งในวัย30ต้นที่กำลังจะแต่งงานละแล้วพูดถึงว่ามาจุดที่กำลังจะแต่งงานเธอชื่อปรียาปรียาเป็นคนเชียงใหม่แต่ไปทำงานที่กรุงเทพก็ไปเจอกับเสี่ยหนุ่มจากภูเก็ต แล้วก็ลงหลักปักฐานที่จะแต่งงานก็ขึ้นมาแต่งงานที่เชียงใหม่ในก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยชีก็ต้องไปเจอเพื่อนเก่าเจอชีวิตเก่าๆหลายๆอย่างเหมือนก็มาสั่งลาชีวิตทุกอย่างก่อนแต่งงานอะแล้วก็ไปเจอกับอดีตรุ่นพี่ที่เคยกรี๊ดในวัยมัธยมพอกลับมาอยู่ในชีวิตเก่าๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขว่ะ กับชีวิตใหม่ที่ไม่แน่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีไหมกลายเป็นว่าแบบว่า เฮ้ย ไม่มั่นคงในความคิดละและแถมยังแบบไปเผลอคืนสัญญาที่ให้ไว้ตอนมัธยมกับรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์อลหม่านงานแต่งก็เลยเกิดขึ้นอันนี้รวมซุปตาถ้าเรียกได้ว่าเป็นหนังใหญ่เรื่องนึงเลยก็เป็นได้การแสดงของทุกคน เชื่อเฉือนกันแบบโอ้โหประทับใจเลยทีเดียวถ้าเป็นภาษาไทยคำว่าหนังชีวิตมันตรงที่สุดชีวิตคนมันไม่ได้มีแค่เรื่องโศกเศร้าไม่ได้มีแค่เรื่องตลกสนุกสนานนี่คือหนังที่ รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยกันมันก็ครบทุกรสอะอบอุ่นใจ ร้องไห้เป็นเผาเต่า หัวเราะครื้นเครง มันอยู่ในนั้นหมดหนังเรื่องนี้มันถูกเรียงไว้เป็น3 episode แต่จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกันมันไม่ได้เป็นหนังแบบสั้นเป็นตอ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 นไปอย่างนี้นะเดี๋ยวดูไปจนจบก็จะรู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยคือการแสดงการรวมตัวกันของนักแสดงทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ทุกเรื่องอยู่แล้วเราเข้มข้นมากอะในส่วนของการแสดงตรงนี้แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าไม่ได้ทำหนังมานานเป็นการแบบว่า หนังยาวในรอบ4ปี5ปีแล้วล่ะที่ไม่ได้เจอกันก็เหมือนว่าได้กลับบ้านมาเจอกันอันดับที่3ก็คือมีเพลงประกอบเพราะๆจากพี่ป๊อตมนุษย์น็อกและน้องพีทวิทย์วิสิทธิ์นะฮะและวงออกัส และวงไทเกอร์ เพลงเพราะมากเหมาะแก่การแบบว่าพากันไปดูออกมาฮัมเพลงฮึมฮัมฮึมฮัมเดินไปซื้อซาวด์แทร็กกันอะไรอย่างงี้ ดีๆอย่างเหมือนตอนรักแห่งสยามคนกลับไปก็จะบอกว่ามีความรักย่อมมีความหวังใช่ไหมแต่เวลาผ่านไปเนี่ยเราก็รู้ว่าชีวิตเราบาง moment น่ะมันไม่มีทั้งความรักไม่มีทั้งความหวัง แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตมันต่อไป เราก็ต้องเดินมันต่อไป มันเหมือนแบบว่าหนังเรื่องนี้มันผ่านความเป็นวัยรุ่นแบบตอนรักแห่งสยามแล้วไงตอนนั้นทำอายุเท่าไหร่25 26ผ่านมา5ปี ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายอะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดก็เจอแย่ที่สุดก็เจอแต่ทั้งหมดเนี่ยจะพูดว่า เราไม่ได้เจออยู่คนเดียวนี่ชีวิตเราไม่ได้เดินไปลำพังนะยังมีคนที่อยู่กับเราอีกตั้งเยอะยังมีบ้านให้เราอยู่ยังมีคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่บ้านเราอยู่กับเขาแล้วแบบ มีคือเมื่ออาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิท มากๆเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นคนในความทรงจำในอดีตที่เราแบบนึกถึงแล้วยังรู้สึกว่าแบบที่จริงมันยังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย